มินแลนด์ Channel
สวัสดีค่ะ มาฟังกันต่อจากตอนที่แล้วเลยนะคะ ความเกลียดชังของอีซาที่มีต่อฮันเซนทำให้เธอระเบิดพลังออกมา เปลวไฟสีม่วงทำลายการจำกัดพลังของสุสานปีศาจและพลังในร่างกายของเธอก็เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ แต่การทำลายการจำกัดพลังของสุสานปีศาจไม่ได้หมายความว่าการจำกัดพลังของสุสานปีศาจจะหยุดส่งผล เพียงแค่เธอระเบิดออกมาเท่านั้นทำให้เธอก้าวข้ามผลของสุสานปีศาจได้ ซึ่งมีเพียงแค่ยอดฝีมืออย่างอีซาที่ใกล้จะถึงระดับเทพเจ้าเท่านั้นที่จะทำแบบนี้ได้ แต่เนื่องจากอีซายังไม่ได้เป็นเทพเจ้าเต็มตัว เธอจึงไม่สามารถเมินเฉยต่อการจำกัดพลังของสุสานปีศาจได้อย่างสมบูรณ์ และเปลวไฟสีม่วงที่ลุกโชติช่วงขึ้นมาก็ไม่ได้เสริมพลังให้เธอมากมายอะไร มันแค่ทำให้พลังของเธอเพิ่มขึ้นไปอยู่ในระดับไวขาวเท่านั้น แต่การระเบิดพลังออกมาขณะที่อยู่ในสุสานปีศาจแบบนั้นทำให้ร่างกายของเธอได้รับความเสียหาย ถึงแม้เธอจะไม่ได้ต่อสู้ก็ตาม ถ้าไม่ใช่เพราะฮันเซนเธอก็ไม่มีทางทำอะไรแบบนี้ เธอเป็นถึงราชินี เธอไม่สามารถทนรับการกระทำของฮันเซนได้อีกต่อไป ดังนั้นเธอจึงตัดสินใจที่จะฆ่าเขาให้ได้ ถึงแม้เธอจะเพิ่มระดับได้เพียงแค่ไวขาว แต่มันก็มากพอสำหรับเธอ อีซาถือดาบไปเรื่อยอยู่ในมือ แต่เธอไม่ได้กวัดแกว่งมัน เธอเพียงแค่ปล่อยให้เปลวไฟสีม่วงไหลไปที่ปลายดาบ ฮันเซนยกโล่เซนทอร์ขึ้นมาเพื่อรับการโจมตี แต่ทันใดนั้นเขาก็รู้สึกเจ็บปวดที่แขน เนื้อหนังของเขากำลังระเบิดออกมา เพียงไม่กี่วินาทีทั้งแขนของเขาก็ถูกฉีกขาดจนเผยให้เห็นกระดูกสีขาวที่อยู่ข้างใน และรอยฉีกขาดก็เริ่มลามไปส่วนอื่นๆของร่างกาย ฮันเซนตกอยู่ในความช็อก ถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปร่างกายของเขาทั้งร่างก็จะถูกฉีกขาด เจ้าคิดว่าพลังเขี้ยวของข้าจะเชื่องช้าแบบนั้นจริงๆอย่างนั้นหรอ นั่นเป็นเพราะข้าถูกจำกัดพลังเอาไว้โดยสุสานปีศาจ นั่นคือเหตุผลที่ก่อนหน้านี้มันทำให้ดูอ่อนแอ เจ้ากล้าดียังไงมันทำให้ข้าโกรธ วันนี้คือวันตายของเจ้า อีซามองฮันเซนด้วยสายตาที่เย็นชาขณะที่พูดออกมา บาดแผลของฮันเซนถูกฉีกขาดอย่างรวดเร็ว และมันเป็นภาพที่น่าสยดสยอง ฮันเซนจึงไม่ลังเลต่อไป ทันใดนั้นแสงศักดิ์สิทธิ์ก็หลั่งไหลออกมาและเข้าห่อหุ้มร่างกายของเขา เนื่องจากร่างกายของฮันเซนถูกปกปิดเอาไว้ด้วยชุดเกราะตงเสวียน ดังนั้นคนอื่นๆจึงไม่สามารถเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นตอนนี้ ร่างกายของฮันเซนกำลังเปลี่ยนไป มันเริ่มที่จะดูโปร่งใสขณะที่พลังในตัวของเขาเริ่มจะสูงขึ้น เมื่อฮันเซนเปิดใช้งานโหมดเทพเจ้าสปิริตขั้นสุดยอดการฉีกขาดที่แขนของเขาก็หยุดลง ควันสีม่วงที่ปกคลุมบาดแผลของเขาถูกขับไล่ออกไปโดยแสงศักดิ์สิทธิ์ และบาดแผลของเขาก็เริ่มที่จะฟื้นตัวมา ฮันเซนรู้สึกว่าร่างกายไม่ได้ถูกจำกัดพลังอีกต่อไป พลังมหาศาลหลั่งไหลเข้ามาในร่างกายของเขาราวกับแม่น้ำ เมื่ออีซาเห็นแสงศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกปลดปล่อยออกมาจากร่างกายของฮันเซนสีหน้าของเธอก็เปลี่ยนไป เจ้า เจ้าเป็นผู้สัมผัสประตูของเทพเจ้า ฮันเซนไม่ได้ตอบอะไร เขานำคันธนูสีทองและลูกธนูกระดูกสีขาวออกมา แสงศักดิ์สิทธิ์ของเขาเข้าไปที่ลูกธนูทำให้พลังของมันตื่นขึ้นมา ลูกธนูกระดูกมีชีวิตอีกครั้ง ขณะที่ลูกห่อหุ้มไปด้วยแสงศักดิ์สิทธิ์สีขาว ลูกธนูกระดูกสวรรค์ เป็นไปได้ยังไงกัน อีซาตกใจ โดยปกติแล้วเธอไม่ได้รู้สึกหวาดกลัวต่อลูกธนูอันนี้ ถึงแม้มันจะทำขึ้นมาจากกระดูกของราชาเผ่าพันธุ์เฟเธอร์ก็ตาม เพราะโดยปกติแล้วศัตรูระดับราชันไม่สามารถต่อกรกับเธอได้ เธอเชื่อว่าสามารถป้องกันการโจมตีของลูกธนูแบบนั้นได้สบายๆ แต่ภายในสุสานปีศาจถึงแม้เธอจะระเบิดพลังออกมา แต่พลังของเธอก็เทียบได้กับไวคลาวเท่านั้น แต่ลูกธนูกระดูกทูตสวรรค์นี้กลับมีพลังแบบเดียวกับตอนที่อยู่ภายนอก มันไม่ได้รับผลของสุสานปีศาจเลย ตอนนี้ฝักดาบไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุดอีกต่อไป เธอพยายามที่จะบินหนีออกไปจากที่แห่งนี้ ลูกกระดูกทูตสวรรค์ไม่ใช่สิ่งที่ตัวเธอในตอนนี้จะสามารถป้องกันได้ ฮันเซนปล่อยมือจากสายธนูและยิงลูกธนูออกไปพุ่งเข้าตรงที่หน้าอกของอีซาในทันที เธอไม่สามารถที่จะหลบมันได้ทัน แต่ถึงพลังจะถูกจำกัดอีซาก็ยังเป็นยอดฝีมือที่เข้าใกล้ระดับเทพเจ้า ปฏิกิริยาของเธอยังคงรวดเร็ว เธอยกดาบใบเลื่อยขึ้นมาไว้บนอกเพื่อรับลูกธนู แสงศักดิ์สิทธิ์ปะทุออกมาราวกับภูเขาไฟมันระเบิดใส่ตามใบเลื่อยที่เข้ามาและทันใดนั้น ดาบใบเลื่อยที่ดูทรงพลังก็แตกกระจายในทันที ลูกธนูกระดูกภูตสวรรค์ปักเข้าไปในอกของเธอและทะลุออกไปอีกด้าน อีซากระอักเลือดออกมา มีรูขนาดใหญ่เกิดขึ้นตรงหัวใจของเธอแต่เธอยังคงไม่ตาย เธอรวบรวมพลังเฮือกสุดท้ายวิ่งหายเข้าไปในหมู่เถาวัลย์ แฮนเซนอยากจะไล่ตามไปแต่ร่างกายของเขารู้สึกอ่อนแรงขึ้นมา เขาจึงต้องออกจากโหมดเทพเจ้าสปิริตขั้นสุดยอด เป็นผู้หญิงที่น่ากลัวอะไรอย่างนี้ โดนเข้าไปขนาดนั้นยังไม่ตายอีก ฮันเซนไม่ได้คิดจะไล่ตามเธอไป ฮันเซนกลับไปมองยังฝักดาบที่หน้าผากรูปปั้น เขาเอื้อมมือไปจับฝักดาบและพยายามที่จะดึงมันออกมา เขาไม่สามารถดึงมันออกมาได้ เขาพยายามดึงอีกหลายครั้งแต่มันก็ไม่ขยับเขยื้อนเลยสักนิดเดียว ฮันเซนพยายามดึงฝักดาบออกมาหลายครั้ง แต่ไม่ว่าจะพยายามยังไงเขาก็ไม่สามารถดึงมันออกมาได้ มันทำให้เขารู้สึกประหลาดใจ ก่อนที่ฮันเซนจะได้ตัดสินใจทำอะไรต่อเขาก็รู้สึกราวกับว่าฝักดาบมีจิตแห่งดาบอยู่ มันเข้ามาหาเขาอย่างกับอสูรร้าย ฮันเซนขมวดคิ้วขณะที่จิตแห่งดาบของเขาเริ่มจะต่อสู้กับจิตแห่งดาบที่เข้ามา จิตแห่งดาบไม่ได้ทำความเสียหายอะไรกับร่างกายของฮันเซนแต่มันกำลังกลืนกินจิตแห่งดาบของเขา ซึ่งจิตใจของเขาก็ถูกกลืนกินไปพร้อมๆกันด้วย จิตแห่งดาบของฮันเซนถือว่าเป็นอะไรที่น่ากลัว แต่มันน่าตกใจที่จิตแห่งดาบของดาบฝักนั้นเป็นอะไรที่น่าสะพรึงกลัวกว่า ถ้าจิตแห่งดาบของฮันเซนเป็นเหมือนกับวัวกระทิงที่แข็งแกร่ง จิตแห่งดาบของฝักดาบก็เป็นเหมือนกับมังกร มันไม่สำคัญว่าวัวกระทิงจะแข็งแกร่งขนาดไหน เพราะยังไงพวกมันก็กินหญ้า แต่เสือและมังกรกินเนื้อ และในตอนนี้มันกำลังกลืนกินจิตแห่งดาบของแฮนเซน ถ้าจิตแห่งดาบของแฮนเซนมีร่างกายอยู่ตอนนี้มันก็คงจะมีเลือดไหลออกมา นอกจากนี้จิตแห่งดาบยังให้ความรู้สึกที่คุ้นเคยกับแฮนเซน จิตแห่งดาบของอีซาให้ความรู้สึกที่คล้ายคลึงกับมัน แต่จิตแห่งดาบของฝักดาบนั้นแข็งแกร่งกว่าของอีซา ไม่แปลกใจเลยที่เธอมาตามหาสิ่งนี้ สิ่งที่ต้องมีความเกี่ยวข้องกับเธอไม่ทางใดก็ทางหนึ่งแฮนเซนคิดกับตนเอง จิตแห่งดาบของอีซาแข็งแกร่ง ดังนั้นแฮนเซนจึงเชื่อว่าเธอต้องเป็นระดับราชัน และด้วยการที่จิตแห่งดาบของฝักดาบที่แข็งแกร่งของเธอมันจึงนำไปสู่ความเป็นไปได้เพียงอย่างเดียว คนที่ทิ้งฝักดาบนี้เอาไว้ เขาเป็นยอดฝีมือระดับเทพเจ้าอย่างนั้นเหรอ แต่ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงบางทีอาจจะเป็นสมบัติของหนึ่งในยอดฝีมือที่ต่อสู้กันจนเกิดเป็นสถานที่แห่งนี้ขึ้น หนึ่งในยอดฝีมือเป็นเผ่าพันธุ์รีเบสอย่างนั้นเหรอ แฮนเซนขุ่นคิด แต่แฮนเซนยังคิดว่ามันไม่ถูกเท่าไหร่ เพราะถ้ามันถูกทิ้งโดยยอดฝีมือของรีเบสจริงๆ ทำไมอีซาถึงได้รอคอยจนกระทั่งถึงวันนี้ยังไงซะ เหตุการณ์มันก็ผ่านมายาวนานแล้ว มันไม่มีเหตุการณ์ที่เธอจะต้องเลือกมาในตอนนี้ แต่ตอนนี้แฮนเซนไม่มีเวลาจะมามัวคิดเกี่ยวกับเรื่องนั้น เขาพยายามใช้จิตใจต่อสู้กับจิตแห่งดาบ แต่มันเป็นเรื่องยากมากๆที่จะต่อต้านจิตแห่งดาบด้วยจิตใจ จิตใจของแฮนเซนค่อยๆสั่นคลอนไปทีละนิดทีละน้อย ขณะที่จิตแห่งดาบของฝักดาบก็เริ่มที่จะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ แฮนเซนอยากจะหนีไปแต่เขาไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ เพราะถ้าเขาเคลื่อนไหวจิตแห่งดาบก็จะทำลายจิตใจของเขา ขณะที่แฮนเซนกำลังหาหนทางจะหนีไปจากสถานการณ์ตอนนี้ จู่ๆชุดเกราะคริสตัลสีดำที่อยู่ภายในจิตของเขาก็เริ่มเคลื่อนไหวและปลดปล่อยพลังแปลกๆออกมา เมื่อพลังงานเข้าไปในร่างกายของแฮนเซนจิตแห่งดาบของฝักดาบก็เริ่มจะเบาบางลงไป ฝักดาบเริ่มสั่นรัวภายใน ช่องว่างบนหน้าผากของรูปปั้นและเปิดโอกาสให้แฮนเซนดึงมันออกมาได้อย่างง่ายดาย พลังงานของชุดเกราะคริสตัลสีดำไหลเวียนในร่างกายของแฮนเซนจนครบรอบ หลังจากนั้นมันก็กลับไปอยู่ในชุดเกราะคริสตัลสีดำและหลับไหลดังเดิม หลังจากที่พลังงานประหลาดนั้นหายไปแล้วฝักดาบก็ไม่ได้ปลดปล่อยจิตแห่งดาบมากลืนกินจิตใจของแฮนเซนอีก มันทำเพียงแค่สั่นไหวอยู่ในมือของแฮนเซน แฮนเซนไม่รู้ว่าทำไม แต่เขาสัมผัสได้ว่าฝักดาบกำลังรู้สึกยังไง มันทั้งรู้สึกตื่นเต้น ประหลาดใจและหวาดกลัวในเวลาเดียวกัน แฮนเซนเองก็ประหลาดใจเช่นกัน เขาไม่เข้าใจว่าฝักดาบและชุดเกราะคริสตัลสีดำเกี่ยวข้องกันยังไง ฝักดาบนี้เป็นของรีเบสหรือคริสตัลไลเซอร์กันแน่ แฮนเซนสงสัย แต่เขาคิดว่ามันน่าจะเป็นของคริสตัลไลเซอร์มากกว่า ขณะที่แฮนเซนกำลังขุ่นคิดอยู่นั้น จิตแห่งดาบของฝักดาบก็เผยตัวออกมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันไม่ได้พยายามจะกลืนกินจิตใจของแฮนเซน จริงๆแล้วมันกำลังประสานตนเองเข้ากับจิตใจของเขา แฮนเซนรู้สึกราวกับว่าตนเองกลายเป็นอสูรร้ายและกำลังกลืนกินทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบๆตัว พลังอสูรแห่งการกลืนกินอยู่ภายในจิตใจของแฮนเซนและมีนาทีต่อมาอสูรก็เปลี่ยนร่างเป็นดาบเล่มหนึ่ง มันเป็นดาบที่ดูคุ้นเคย ลักษณะของมันดูเหมือนกับดาบที่อีชาใช้ แต่พลังของมันดูชั่วร้ายมากกว่า ถึงแม้ลักษณะภายนอกของมันจะดูเหมือนกัน แต่ถ้านำดาบของอีชามาเทียบกับดาบตรงหน้าของแฮนเซนในตอนนี้ มันก็เหมือนกับการนำของเล่นมาเทียบกับดาบของจริง ดาบเล่มนั้นมีชายคนหนึ่งถืออยู่ แต่แฮนเซนไม่สามารถมองเห็นใบหน้าของคนคนนั้นได้ แต่ก็พอจะเห็นรูปร่างและบอกได้ว่าบนหัวของคนคนนั้นมีหูอยู่ แต่มันไม่สำคัญอะไร ชายคนที่ถือดาบนั้นดูเหมือนกับปีศาจที่พร้อมจะทำลายโลกใบนี้ การฟันของเขาสามารถทำลายได้ทั้งกาแล็กซี่ ดวงดาวนับไม่ถ้วนถูกทำลายและแม้แต่อากาศก็ฉีกขาด พลังทำลายล้างของดาบเล่มนั้นเป็นอะไรที่น่ากลัวอย่างมาก แต่ในขณะเดียวกันมันก็เป็นอะไรที่รู้สึกดีทุกครั้งที่ชายคนนั้นฟันออกไป ฮานเซนก็จดจำมันเอาไว้ จิตใจของฮานเซนเริ่มจะคุ้นเคยกับจิตแห่งดาบของชายคนนั้น ฮานเซนเริ่มกวัดแกว่งฝักดาบในมือเพื่อทำตามชายคนนั้นโดยไม่รู้ตัว ขณะที่ฟันออกไป ฝักดาบของฮานเซนก็เริ่มที่จะสร้างพลังแห่งการกลืนกินแบบเดียวกันออกมา และมันก็แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ แต่จิตแห่งดาบของฮานเซนมีจำกัด ไม่ว่าเขาจะมีพรสวรรค์แค่ไหน นี่ก็ไม่ใช่สิ่งที่เขาจะเรียนรู้ได้ในเวลาอันสั้นแต่จิตแห่งดาบของแฮนเซนก็แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ หลังจากที่ฟันออกไปได้ 70 ครั้ง จิตแห่งดาบของเขาก็ไม่ได้อ่อนแอไปกว่าของอีชา นอกจากนั้นมันยังแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ แต่เมื่อเวลาผ่านไปชายคนนั้นและดาบของเขาก็เริ่มจะเบลอขึ้นเรื่อยๆ เมื่อแฮนเซนฝึกได้100 ครั้งชายคนนั้นและดาบก็หายลับไป แฮนเซนก้มลงไปมองฝักดาบในมือและสังเกตเห็นว่ามันไม่ได้มีจิตแห่งดาบอีกแล้ว จิตแห่งดาบของมันได้ถูกส่งต่อมาที่แฮนเซน ฝักดาบเริ่มสั่นไหวและบินวนรอบๆตัวแฮนเซน จากนั้นมันก็ติดตัวเองเข้ากับเอวของแฮนเซนและหยุดเคลื่อนไหวไป จบแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ